ลูกน้องทำงานไปวันๆ ไม่มีเป้าหมาย เพราะเหตุนี้ เพราะว่าธุรกิจไม่ได้ระบุเป้าหมาย ไม่ได้ระบุขั้นตอน วิธีการในการทำงานให้กับลูกน้องเนี่ยให้ชัดเจน หรือบางทีบอกลูกน้องนะ แต่บอกแค่ครั้งสองครั้งแล้วจบเลย ไม่ได้มีเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกน้องมาทำงานตอนเช้า แต่ละวันก็จะรอแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เจ้านายจะสั่งอะไร แล้วก็จะทำตามที่เจ้านายบอกแต่ละวัน มันเลยกลายเป็นว่าลูกน้องก็เหมือนทำงานไปวันๆ จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะระบุให้ชัดเจนเลยว่าในตำแหน่งงานของเขาเนี่ยเขามีหน้าที่อะไร มีขั้นตอนในการทำงานอย่างไร เป้าหมายเป็นรายวัน รายสัปดาห์หรือรายเดือนอย่างไร และระบุให้เป็นลายลักษณ์อักษรที่เขาสามารถจะเห็นได้ชัดเข้าถึงได้ และนั่นอาจารย์เชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา ใครสนใจความรู้ดีๆแบบ